เรียนภาษาอังกฤษมานานมาก ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมพูดไม่ได้ พอย้อนไปดูวิธีการเรียนแล้วก็ซ้ำๆเดิมๆ นั่นก็คือเรียนจากตำราหรือว่าทฤษฎี พอเรียนตามทฤษฎีก็ต้องเน้นท่องจำเพื่อที่จะเอาไปสอบอยู่ในระบบการเรียนที่พึ่งการท่องจำนักเรียนคะสำหรับคนที่มีพื้นฐานทางแกรมมาบ้างแล้วนะคะ แบบนี้สิ่งที่คุณควรต่อยอดคือคอร์สนี้เลยค่ะ Daily English ภาษาอังกฤษนอกตำรา ใครที่ได้โดนคอร์สนี้ไปแล้วนะคะ บอกเลยว่าไม่มีเสียเวลาเปล่า เพราะคอร์สนี้ฝึกทั้ง สี่ skill ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการฟังจากคอนเทนต์ Material ของจริงเลย เพราะ kru som ได้คัดเลือก Material จริงที่มาในรูปแบบของวิดีโอ ทักษะพูดจะได้ฝึกแต่งประโยค เป็นประโยคที่เอาไปใช้สื่อสารได้จริง และไม่ตกยุคแน่นอนค่ะ ไม่ใช่คอนเทนต์ที่เรียนตามหนังสือ ที่เขียนมาเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว เรียนซ้ำๆวนๆ แบบนี้ outdate old fashion มาก อ่านแน่นอนเลยคุณจะได้อ่านบทความทั้งสั้นและยาว พาแปลแบบละเอียดคำต่อคำ เจอ point grammar ตรงไหนจะจี้ตรงนั้น พอต้องอ่านเองจริงในอนาคต ต้องประยุกต์ได้แน่นอน ไม่พึ่ง Google ช่วยแปล ในขณะที่ครูพาแต่งประโยคก็จะเขียนให้เราดูชัดๆ ช้าๆ จะได้เห็นกันไปเต็มๆเลยว่าการใส่เครื่องหมายต่างๆ และการขึ้นประโยคจะต้องทำอย่างไร สนใจคอร์สนี้นะคะ ถ้าเกิดสมัครก่อนสิ้นเดือนนี้ รับไปเลยเต็มๆ เล่มฝึกแต่งประโยคที่เป็นของคอร์ส Crush Your Goal ส่งให้ถึงบ้านพร้อมกับ อีบุ๊กแบบเฉลยด้วยละค่ะ ส่วนคอร์ส Daily English ก็รับเป็น อีบุ๊กไปเลย เพราะคอนเทนต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดึงมาจากโซเชียลมีเดียที่เป็นเนื้อหาไวรัล ถ้ากระทรวงศึกษาพาเรียนแบบนี้ตั้งแต่แรก ป่านนี้ฟังพูดอ่านเขียนได้แล้ว แต่ยังไม่สายค่ะ มาเริ่มกับ kru som ตอนนี้เลย